สวัสดีค่ะ นกมีดหมอนะคะ วันนี้ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นมีดควานช้างมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดควานช้างเล่มนี้นะคะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ความยาวอยู่ที่สิบห้านิ้วนะคะ เป็นยุคต้นนะคะ ควานช้างเล่มนี้ เป็นมีดควานช้างของหลวงพ่อเดิม ที่ฝักนี้ก็จะมีรอยจานของหลวงพ่อด้วยนะคะ รัดด้วยหวายนะคะทุกท่าน ด้ามไม้ฝักไม้ ใครที่มองหามีดควานช้างนะคะ มีดหลวงพ่อเดิมด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด สี่ สี่ ห้า นะคะ เป็นมีดยุคต้นนะคะทุกท่าน เดี๋ยวเรามาชมด้านในของมีดกันนะคะ นี่นะคะทุกท่าน เป็นลายกระหนกดอกไม้นะคะ มีดควานช้างเล่มนี้ นี่นะคะทุกท่าน สวยงามนะคะทุกท่านมีดควานช้างเล่มนี้ ท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามทักทายกันได้นะคะ เป็นมีดยุคต้นๆนะคะ นะคะ นะคะทุกท่าน เดี๋ยวเรามารับชมอีกหนึ่งเล่มนะคะ เล่มนี้ก็เป็นมีดควานช้างเหมือนกันนะคะ ของหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ของช่างสอนนะคะทุกท่าน ด้ามไม้ฝักไม้ มีความยาวนะคะ สิบห้านี้เกือบสิบหกนิ้วนะคะ มีดเล่มนี้ ของช่างสอนนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันนะคะ นี่นะคะทุกท่าน เป็นลายสีมาใบโพเต็มใบนะคะ นี่นะคะ ท่านใดสนใจ จะบูชามีดควาญช้างหลวงพ่อเดิม เพื่อเอาไปพกพาไปไหนมาไหนนะคะ เราสามารถพกติดตัวไปได้นะคะ หรือเอาไว้ที่บ้านบูชาที่บ้านนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวนะคะ มีหลวงพ่อเดิมนะคะ เล่มหนาสวยงามนะคะทุกท่าน เฉพาะใบอยู่ที่สิบนิ้วครึ่งนะคะ เล่มนี้ นี่นะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาทั้งเป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ นี่ค่ะ ความเข้มขลังนะคะ มีดหลวงพ่อเดิม พุทธคุณของท่าน สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ